อันน้าหม่ำ ผีพ่อแม่มาบอกเลขบ่ครับ
ครับ
โอ้
ลงมาบอกบางก่อนนั่นนะครับ
บางก่อนนี่
ครับ
บางมื้อก่อนนี่บ่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นมาบอกตัวไหนครับน้าหม่ำ
มีนี่ล่ะ เพิ่นเขียนใส่สมุดให้ผม มีเลขสามตัว มี 140 ครับ
140
ครับ
ครับ
แล้วก็บรรทัดสองกับ 20 ครับ 59 นี่ครับ
140 แล้วก็ 20 แล้วก็ 59
ครับ
เพิ่นมาบอกอยู่ไสครับน้าหม่ำ
บอกอยู่บ้านหลังเก่าครับ
โอ้ บ้านหลังเก่า
ครับ
บ้านหลังเก่านี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับน้าหม่ำ
บ้านเลขที่ 7 ตัวเดียวครับ
บ้านเลขที่ 7
ครับ แต่เป็นหมู่ 2 ครับ
บ้านเลขที่ 7 หมู่ 2
ครับ
เอา 72 นำเนาะ
ครับ
ครับผม เอาถือหนะครับ ถือนะ
นี่นะครับ
ถือให้เอฟซีนะ
นี่ครับ
มั่นใจเนาะครับน้าหม่ำ
ครับ
อ้าว น้าหม่ำตุยแล้วฟื้นครับ เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนครับ เอฟซี แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับน้าหม่ำ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ รวยๆ ครับ แคปหน้าจอด้วยครับ เอฟซี 140 20 59 72 ครับ